ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยหลังเจ้าตัวถูกกระแสตีกลับบอกว่าสร้างเรื่องโกหกต้องการโจมตีคุณต้นอ้อปรากฏว่าเจ้าตัวเดินทางไปที่มูลนิธิของทนายรณรงค์นะคะ
ครับ อืม
ไปแถลงข่าวพร้อมกับคุณปุ๊กกี้ซึ่งเป็นอดีตสมาชิก
ครับ
มีบางจังหวะที่ถึงขั้นจุดธูปสาบานเลย
โอ้โฮ
บอกว่าตัวเองเนี่ยพูดความจริงไม่ได้โกหกอย่างแน่นอนไปดูบางช่วงค่ะ
ครับ
ข้าพเจ้านางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญ ขอสาบานตนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าเอ่ยออกมาคือเป็นเรื่องจริงทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการค่ะ
ถ้าไม่จริง
ถ้าไม่จริงขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันนะคะแต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงให้เขาออกมาพูดค่ะ
อืมคือครั้งนี้ซ้อลักษ์บอกว่าขอเปิดหน้าเลยไม่ต้องเบลอหน้าแล้วอยากเปิดหน้าสู้เป็นภาพจังหวะที่นางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญหรือซ้อลักษ์อายุ สี่สิบสอง ปีผู้เสียหายจากกรณีที่เธอไปแจ้งความที่สภ.เมืองสกลนครกล่าวหาคุณต้นอ้อประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะอ้างว่าถูกหลอกลวงให้ซื้อวุฒิปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเธอสาบานก่อนจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังเธอออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าคุณต้นอ้อเนี่ยหลอกลวงให้ซื้อวุฒิปริญญาตรีแต่ปรากฏว่าถูกสังคมตีกลับทั้งที่ตัวเองเนี่ยออกมาแฉเพราะซ้อลักษ์ยอมซื้อเองหรือเปล่า
อืม
แชทที่นำมาก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นของปลอมซ้อลักษ์เปิดเผยว่าหลักฐานที่นำไปแจ้งความและนำมาเปิดต่อสาธารณะยืนยันว่าเป็นแชทจริงเป็นแชทที่คุยกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งจริงๆหากสิ่งที่ตัวเองพูดไปไม่เป็นความจริงขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันแต่ตัวซ้อลักษ์ยอมรับบอกว่าตัวเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ติดต่อต้องการจะซื้อวุฒิการศึกษาแต่เกิดจากการถูกหลอกล่อและหว่านล้อมให้ซื้อด้วยด้วยการอ้างว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสถาบันการศึกษาตัวเองจึงหลงเชื่อค่ะ
แย้งนะคะไม่ใช่ว่ารักไม่แย้งนะแต่เขาอ่ะหลอกล่อว่าหลอกล่อรักว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเคลียร์ให้ได้แล้วระหว่างนั้นอ่ะคือรักอ่ะรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆค่ะเราเราก็เลยทำการกระทำตรงนั้นไปแต่ว่ามันก็ยังไม่สิ้นสุดดีนะคะก็คือรักก็จบก่อนรักไม่อะไร
ผู้สื่อข่าวพยายามจะจี้ถามนะคะว่าพฤติกรรมของซ้อลักษ์เนี่ยมีความผิดร่วมหรือไม่ซ้อลักษ์ยกมือไหว้แล้วก็น้อมรับบอกว่าเธอก็ผิดจริง
อืม
ขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนด้วยค่ะ
รักมองถึงความไม่ถูกต้องมากกว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะรักมองถึงความไม่ถูกต้องมากกว่าที่ออกมาพูด
แต่มันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณซ้อลักษ์ออกมาพูด
อันนี้รักไม่ได้ปฏิเสธค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะแสดงว่าซ้อลักษ์ก็มี จิตใจที่อยากจะได้วุฒิเหมือนกัน
ก็ณเวลานั้นเขาพูดหวานล้อมให้เราหลงเชื่อนะคะเพราะเราไม่ได้มีใครให้ได้เป็นที่ปรึกษาก็ยอมรับอยู่ค่ะณตอนนั้นแล้วก็กราบขอโทษอีกรอบหนึ่งขอให้เคสของรักเป็นเป็นเคสตัวอย่างนะคะ
คือซ้อลักษ์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีทนายความด้วยแล้วก็ระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับซ้อลักษ์ เกิดเหตุเพราะถูกหลอกล่อให้ซื้อวุฒิแต่วุฒิยังไม่ได้
อืม
และไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์จึงถือว่ายังไม่มีความผิดแต่คนที่เสนอขายและหลอกล่อเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกงประชาชนค่ะ
ครับ
ยังไงต้องติดตามเพราะว่าผู้สื่อข่าวน่าต้องไปตามกับคุณต้นอ้อด้วยปกติก็ออกสื่อทุกวันอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ